لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد وقد قال الله تعالى في القرآن الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم قل إن الخاسرين الذين خسروا أنفسهم وأهليهم يوم القيامة ألا ذلك هو الخسران المبين صدق الله العظيم ท่านพี่น้องที่ศรัทธามั่นต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทุกท่านครับก่อนอื่นต้องขอกำชับย้ำเตือนตักเตือนตัวผมเองตลอดจนท่านพี่น้องที่ศรัทธามั่นต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทุกๆคน ให้มีความยำเกรง ให้มีการตักวา โดยการเชื่อฟังคำสั่ง ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและคำสั่งของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม และในขณะเดียวกัน เรานั้นก็จะต้องออกห่างในคำสั่งห้ามของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ทรงห้ามปรามกับเรา เพื่อที่เราจะได้เอาคำว่าตักวานั้นไปเป็นข้อประจักษ์ยืนยันกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในวันกิยามะห์ ท่านพี่น้องที่ศรัทธามั่นต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหลายครับ ถ้าวันนี้ถ้าเราจะถามตัวของเราเองว่าเราอยากเป็นบุคคลที่ขาดทุนณที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาหรือเปล่าคำตอบ ก็คือไม่อยากเป็นผู้ที่ขาดทุน ในเมื่อคำตอบเรารู้ด้วยความชัดเจนด้วยกับตัวของมันแล้วเราว่า เราไม่อยากเป็นบุคคลที่ขาดทุน ในเมื่อเราไม่อยากเป็นบุคคลที่ขาดทุนณที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแน่นอนที่สุดเราก็จะต้องปฏิบัติแล้วก็เชื่อฟังตามคำสั่งใช้ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพราะฉะนั้นคำว่าขาดทุนเนี่ยท่านพี่น้องไม่ได้หมายความว่าเราไม่ได้มีทรัพย์สินเงินทองไม่ได้หมายความว่าเราไม่มีบ้านอยู่ไม่ได้หมายความว่าเราไม่ได้มีรถขับเพราะฉะนั้นการขาดทุนที่น่ากลัวและยิ่งใหญ่ที่สุดคือการขาดทุนณที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาโดยที่ไม่มีสิ่งหนึ่งสิ่งใดไปอะไรครับ ไปยืนยันกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในวันกิยามะห์เพราะฉะนั้นท่านพี่น้องที่ศรัทธามั่นต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทุกๆคนครับ เราในฐานะคนที่เป็นมุสลิม เรารู้ในคำสั่งใช้เรารู้ในคำสั่งสอนของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราเกิดมาเป็นมนุษย์แล้วเราก็รู้ถึงคำสั่งใช้และคำสั่งห้ามของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา แน่นอนที่สุดเราก็จะต้องปฏิบัติตามสิ่งที่อัลลอฮฺว่าตามสิ่งที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่าบอกกับเรา เพื่อที่เรานั้นจะได้ไม่เป็นบุคคลที่ขาดทุนเพราะฉะนั้นท่านพี่น้องที่เคารพรักต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหลายครับคนที่ขาดทุนที่สุดคือบุคคลที่ขาดทุนณที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในวันกิยามะห์ ท่านพี่น้องที่ศรัทธามั่นต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหลายครับ อัลลอฮฺได้บอกกับเราว่ากุลอินนัลคอซิรินัลลซีนะคอซิรูอันฟุซะฮุมวะอะฮลีฮิมยอมัลกิยามะห์มุฮัมมัด หมายถึงว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงกล่าวประกาศได้บอกกับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมให้มาบอกกับพวกเราให้ไปบอกกับประชาชาติของท่านว่าจงกล่าวเถิดมุฮัมมัดเอ๋ยแท้จริงบรรดาผู้ขาดทุนนั่นคือบรรดาผู้ที่สูญเสียตัวของเขาและครอบครัวของเขาในวันกิยามะห์ท่านพี่น้อง ถ้าวันนี้เราไม่อยากให้ตัวของเราขาดทุนหน้าที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาท่านพี่น้อง หลักการศาสนาที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสอนบอกกับเราเนี่ยท่านพี่น้องผมเชื่อเหลือเกินว่าเราเติบโตขึ้นมานะครับเติบโตขึ้นมาตั้งแต่ต้นนะครับเปาะเมาะเราก็เป็นมุสลิมป๋ามะเราก็เป็นมุสลิมเราเติบโตมาด้วยความเป็นมุสลิม เพราะฉะนั้นในความเป็นมุสลิมของเราตั้งแต่เริ่มต้นจนกระทั่งวันนั้นจนกระทั่งถึงวันนี้เนี่ยท่านพี่น้อง ความเชื่อฟังการเชื่อฟังต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นต้องมีความเข้มงวดต้องมีความชัดเจนต้องมีความขมักเขม้นในเรื่องการปฏิบัติอามัลอิบาดะห์ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างหนักหน่วง เพราะฉะนั้นคนที่เป็นมุสลิมคนที่เป็นบ่าวของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาย่อมคิดอยู่เสมอนะครับว่าการใช้ชีวิตอยู่ในโลกดุนยาไม่กี่สิบปีเราก็ต้องกลับไปพบอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่ประเด็นมันอยู่ที่ว่าการที่เราจะกลับไปพบอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามันมีอยู่สองสภาพท่านพี่น้อง สภาพของผู้ที่ได้รับความสำเร็จและก็สภาพของผู้ที่ขาดทุน ส่วนสภาพของคนที่ได้รับความสำเร็จแน่นอนที่สุดท่านพี่น้องในวันพิพากษาในวันนู้นในวันกิยามะห์ท่านพี่น้องมีสองกลุ่มเท่านั้นเอง กลุ่มหนึ่งที่ไปอะไรที่ไปสวนสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและอีกกลุ่มหนึ่งที่ไปนรกญะฮันนัมของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะฉะนั้นในเมื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้เตือนบอกกับเราโดยผ่านท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกกับเราถ้าเราไม่อยากให้ตัวเรานั้นเป็นบุคคลที่ขาดทุนนะที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในวันกิยามะห์ท่านพี่น้อง วันนี้ทุกสิ่งทุกอย่างที่อัลลอฮ์เตือนบอกกับเราที่เราเรียกกันว่าความยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยท่านพี่น้องไม่ได้หมายความว่าวันนี้การยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราจะปฏิบัติเฉพาะเพียงคำสั่งอย่างเดียวไม่ใช่ เราต้องออกห่างในคำสั่งห้ามด้วย เพราะฉะนั้นคำว่ายังยำเกรงที่เราเรียกคำว่าตักวาตักวาเนี่ยท่านพี่น้อง ตักวาเนี่ยมันอยู่ที่หัวใจของเราแน่นอนที่สุดมันก็จะต้องปฏิบัติตามสิ่งที่อัลลอฮ์ใช้ด้วย และในขณะเดียวกันต้องออกห่างในสิ่งที่อัลลอฮ์ห้ามด้วยนั่นถึงเขาว่าจะนั่นถึงที่จะเรียกว่าความยำเกรง เพราะฉะนั้นท่านพี่น้องที่เคารพรักต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหลายครับ นะอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกกับเราแท้จริงบรรดาผู้ที่ขาดทุนคือบรรดาผู้ที่สูญเสียตัวของเขา สูญเสียตัวของเขาไปเพื่ออะไรอ่ะ ทุกวันท่านพี่น้องที่เคารพรักต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราถามตัวของเราดูสิครับว่าวันหนึ่งกับคืนหนึ่ง24ชั่วโมงเนี่ยวันนี้ใน1วัน1คืน24ชั่วโมงเราเสียสละอะไรไปบ้างเราทำอะไรไปบ้างที่ทำให้หัวใจของเรานั้นมีความยำเกรงต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลามากขึ้นกว่าเมื่อวาน ท่านพี่น้อง วันนี้ถ้าเกิดว่าในตัวของเราเนี่ยท่านพี่น้องที่เคารพรักต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหลายครับวันนี้เนี่ยผมเคยพูดอยู่เสมอและก็ตลอดเวลาว่าคนที่เป็นบ่าวของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาคนที่เป็นมุมินชีวิตของเขาในวันนี้ต้องดีกว่าเมื่อวาน วันนี้ต้องดีกว่าเมื่อวานเมื่อวานอ่านอัลกุรอานหนึ่งหน้าวันนี้ต้องอ่านหน้าครึ่งหรือว่าอ่านสองหน้าโดยอะไรโดยปกติเพราะฉะนั้นจิตใจของคนที่เป็นมุมินร่างกายของคนที่เป็นมุมินย่อมมีการเสียสละแล้วก็จะต้องมีการเพิ่มพูนอยู่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นวันนี้ถามตัวของเราดูเอง ถามตัวของเราดูนะครับว่า ตัวของเราเองเนี่ยวันหนึ่งกับคืนหนึ่งเนี่ยเราเสียสละในเรื่องของอะไรครับทรัพย์สินเราเสียสละในเรื่องของร่างกายเราเสียสละในเรื่องของอวัยวะต่างๆไปเพื่ออะไรมากกว่าระหว่างเพื่ออัลลอฮ์กับเพื่อดุนยา เพราะฉะนั้นท่านพี่น้องที่เคารพรักต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหลายครับวันนี้เราทำงานกันเพื่อดุนยาเนี่ยท่านพี่น้องวันหนึ่ง 8-9 ชั่วโมงเราทำแบบสุดฤทธิ์สุดเดชเลย สุดเหวี่ยงยอมทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อที่จะเสาะแสวงหาปัจจัยยังชีพให้ได้เงินให้ได้ทองให้ได้ทรัพย์สินให้ได้นู่นนี่นั่นสารพัดสารพันละที่เราอยากจะได้ วันนี้เราเสียสละ ร่างกายของเราตัวของเราเพื่อดุนยามากกว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาหรือเปล่า แต่ถ้าเกิดว่าวันนี้ร่างกายของเราเราเสียสละไปเพื่อดุนยามากกว่าท่านพี่น้องอาคิเราะห์ของเราก็ขาดทุนเหมือนกับที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกกับเราเพราะฉะนั้นผู้ที่ขาดทุนที่ย่อยยับที่สุดคือผู้ที่ขาดทุนณที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในตัวของเขาวะอะฮลีฮิมและก็ครอบครัวของเขาด้วย เพราะฉะนั้นท่านพี่น้องที่ศรัทธามั่นต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหลายครับเมียเนี่ยภรรยาเนี่ยลูกเนี่ยคือบุคคลที่อยู่ภายใต้การปกครองดูแลของเราโดยที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามอบหน้าที่นั้นที่มีเกียรติมาให้เราปกปักรักษาดูแลคนที่อยู่ในครอบครัวของเรา ท่านพี่น้องดูสิครับยกตัวอย่างง่ายๆหะดีษบทหนึ่งของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านพี่น้องดูนะครับในคำสั่งใช้ที่นบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพูดกับเรานบีบอกกับเราว่ามุรุเอาลาดะกุมบิศศอละห์ในคำสั่งใช้ที่นบีสอนบอกกับเราเนี่ยนบีบอกว่ารอซูลของเราตรัสว่า พวกสู่เจ้าทั้งหลายจงใช้ให้ลูกหลานของพวกท่านทั้งหลายนั้นละหมาดท่านพี่น้องดูในคำสั่งใช้ที่นบีสอนสั่งกับเรานั่นหมายความว่าอะไรครับนั่นหมายความว่านบีน่ะสอนให้เราที่เป็นผู้ใหญ่ที่เป็นผู้ปกครองเด็ก ให้ไปกำชับสั่งใช้คนที่เป็นลูกหลานของเราอีกทีหนึ่งในขณะที่เขานั้นอายุ7 ขวบนะบอกมันให้ละหมาดตื่นขึ้นละหมาดทำความดีอ่านอัลกุรอานนู่นนี่นู่นนี่นั่น มันเป็นหน้าที่ของคนที่เป็นพ่อ เพราะฉะนั้นท่านพี่น้องจะเห็นนะครับคำสั่งใช้ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ได้ลงโป้งไปที่อะไรครับที่เด็กโดยตรงแต่อัลลอฮฺฝากให้กับคนที่เป็นผู้ปกครองนั้นดูแล เพราะฉะนั้นท่านพี่น้องดูสิครับทั้งตัวของเราเองถ้าเราไม่อยากให้ขาดทุนอัลลอฮ์บอกกับเราให้เราปฏิบัติตนอย่างไรแล้วก็ไม่ได้หมายความว่าถ้าเกิดว่าตัวเรารอดแล้วเนี่ย เมียของเราภรรยาของเราลูกหลานของเรามันจะเป็นอะไรช่างหัวมันไม่ใช่ครับอิสลามเนี่ยท่านพี่น้องถ้าจะไปสวนสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาต้องเอาไปทั้งขโยง ต้องเอาไปทั้งครอบครัวพ่อไปด้วยภรรยาก็ต้องไปด้วยพ่อแม่ไปด้วยก็ต้องเอาลูกหลานของเราไปด้วย พ่อแม่พี่น้องของเราไปด้วยก็ต้องเอาเพื่อนที่มันอยู่ ข้างๆบ้านเราไปด้วยเพราะฉะนั้นพี่น้องมุสลิมท่านพี่น้องจะทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดก็แล้วแต่เราจะเอาตัวรอดอย่างเดียวไม่ได้เราต้องเอาคนที่เป็นญาติพี่น้องคนที่เป็นบ่าวของอัลลอฮ์คนที่เป็นมุสลิมร่วมศาสนาเดียวกับเราไปอยู่ในสวนสวรรค์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยเราไม่ต้องการที่จะให้ตัวเราขาดทุนเราไม่ต้องการที่จะให้คนที่เป็นบุตรหลานของเราขาดทุนครอบครัวของเราขาดทุนญาติพี่น้องของเราขาดทุนและพี่น้องมุสลิมของเราทั้งหลายทั้งปวงก็จะไม่ให้เขาขาดทุนในวันกิยามะห์ เพราะฉะนั้นท่านพี่น้องที่ศรัทธาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหลายครับอัลลอฮ์ถึงได้เตือนบอกกับเราว่าอะลาซาลิกะฮุวัลคุสรอนุลมุบีน ในวันกิยามะห์นะท่านพี่น้องคนที่ขาดทุนนะหมดแล้วคนที่ขาดทุนนะที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะหมดแล้วท่านพี่น้อง จะกลับมาใช้ชีวิตในโลกดุนยาไม่มีดุนยาให้อาศัยไม่มีดุนยาให้ปฏิบัติหน้าที่ไม่มีดุนยาให้ปฏิบัติให้บริจาคไม่มีอีกแล้วท่านพี่น้องถ้าตราบใดก็แล้วแต่วันกิยามะฮ์มาถึงนะท่านพี่น้องไม่ต้องแล้วครับที่จะกลับมาโลกดุนยาไม่มีอีกแล้ว เพราะฉะนั้นสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเตือนบอกกับเราเนี่ยเราได้ถึงเราอยู่ในขณะนี้เรามีชีวิตอยู่ในโลกดุนยาพยายามมานะอุตสาหะทำคุณงามความดีให้มากที่สุดตามกำลังความสามารถของเราเพื่อที่เรานั้นจะได้ไม่เป็นบุคคลที่คุสรอนุมมุบีนที่ขาดทุนอย่างย่อยยับนะที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในวันกิยามะห์ ท่านพี่น้องที่ศรัทธามั่นต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหลายครับ ถ้าเราจะมาพิจารณาดูในเรื่องของการขวนขวายเสาะแสวงหาในสิ่งที่เป็นดุนยาอัลลอฮ์ก็ไม่ได้ห้าม แต่อัลลอฮ์บอกว่าอะไรอัลลอฮ์บอกให้มีความพอดีจะทำอะไรก็แล้วแต่อยู่ในโลกดุนยาก็อย่าลืมอาคิเราะห์ อยู่ในอะไร อย่านึกแต่เพื่ออาคิเราะห์อย่างเดียวแล้วก็ไปลืมดุนยาไม่ใช่ครับ เพราะฉะนั้น ระบบระเบียบของการดำเนินชีวิตของคนที่เป็นมุสลิมของคนที่เป็นบ่าวของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะท่านพี่น้องอัลลอฮ์วางกฎเกณฑ์ไว้หมดเลยว่าการที่เราจะใช้ชีวิตอยู่ในโลกดุนยาจะทำยังไงไม่ให้ขาดทุนดุนยาด้วยจะทำยังไงไม่ให้ขาดทุนในอาคิเราะห์ด้วยอัลลอฮ์บอกกับเรา ในช่วงเวลาหนึ่งเวลาใดอย่างช่วงยกตัวอย่างในละหมาดวันศุกร์วันเนี้ย ถ้าอัลลอฮ์เรียกร้องให้เรามาละหมาดถ้าอัลลอฮ์เรียกร้องให้เรามาสู่เรามาอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลามาครับ อย่าหนีละหมาดวันศุกร์ อย่าหนีละหมาดญะมาอะห์ อย่าหนีในการที่จะไปสู่เราของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลามาแสวงหาในสิ่งที่เป็นอาคิเราะห์หลังจากที่แสวงหาสิ่งที่เป็นอาคิเราะห์หลังจากนั้นจะไปทำอะไรที่ดุนยาก็ว่ากันไป อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกกับเราว่าบะตะกีฟีมาอาตากัลลอฮุ วะบตะกีฟีมาอาตากัลลอฮุดดารัลอาคิเราะตะวะลาตันซะนะซีบะกะมินัดดุนยา อัลลอฮ์บอกกับเราอย่างนี้ และจงไขว่คว้าหาอาคิเราะห์อัลลอฮ์ให้เรามาอยู่ในอัลลอฮ์ให้เรามามีชีวิตอยู่ในดุนยาเนี่ยท่านพี่น้องบางคนขวนขวายแต่ดุนยาอย่างเดียวเลย บางคนขวนขวายแต่ดุนยาอย่างเดียวเลยแต่อัลลอฮ์บอกกับเราให้ไขว่คว้าหาอาคิเราะห์บ้าง ไขว่คว้าหาอาคิเราะห์บ้างรู้จักอัลลอฮ์บ้างรู้จักคำสั่งใช้บ้างรู้จักคำสั่งห้ามของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาบ้าง ในสิ่งที่อัลลอฮ์ประทานให้กับเจ้าท่านพี่น้อง ในดุนยาเนี่ยอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาประทานอะไรมาให้กับเรา ประทานอะไรมาให้กับเราท่านพี่น้องถ้าเราจะเอานิ้วหรือเอาเครื่องคิดเลขมานั่งคิดเนี่ยท่านพี่น้องคิดไม่ได้หรอกครับถ้าเราจะมานับ <coughs> ความโปรดปรานของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ให้เรามาในดุนยาเนี่ยท่านพี่น้องนับยังไงก็ไม่มีทางนับได้ อัลลอฮ์ให้ปัจจัยยังชีพอะไรกับเราอัลลอฮ์ให้สุขภาพร่างกายของเราที่แข็งแรงโดยขณะที่คนคนอื่นเจ็บป่วย อัลลอฮ์ให้เราหายใจอย่างสะดวกสบายโดยในขณะที่คนคนอื่นใส่สายออกซิเจนอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เราเดินมาสู่เราได้มาบ้านของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ในขณะที่คนอื่นไม่มีขาที่จะเดิน อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเมตตาให้เราเห็นได้ในขณะที่คนอื่นเขาตาบอดเห็นไม่ได้ อัลลอฮ์ให้เราได้ยินคำดำรัสของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในขณะอีกหลายๆคนที่เป็นบ่าวของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ได้ยินอะไรเลยหูหนวกตาบอด แต่เราเป็นอย่างนั้นไหมครับเราไม่ได้เป็นอย่างนั้นเราเป็นบ่าวของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่อัลลอฮ์บอกให้เราเนี่ยจงเสาะแสวงหาอาคิเราะห์บ้างในสิ่งที่อัลลอฮ์ประทานให้กับท่าน และในขณะเดียวกันท่านพี่น้องที่เคารพรักต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหลายวะลาตันซะนะซีบะกะมินัดดุนยาแต่อะไรที่เป็นหน้าที่สิทธิและหน้าที่ในโลกดุนยาของท่านพี่น้องเนี่ยอย่าได้ลืมด้วย ว่าท่านพี่น้องมีเมียต้องดูแลมีภรรยาต้องดูแลมีคนที่เป็นลูกเต้าต้องดูแลท่านพี่น้องก็ต้องไปทำหน้าที่ เสาะหาปัจจัยริสกีให้กับคนที่เป็นคนอะไรบุคคลที่อยู่ภายใต้การปกครองของเราสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยท่านพี่น้องถ้าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ทรงไม่สอนบอกกับเราเราไม่มีทางที่จะรู้ได้แหละแต่อัลลอฮฺสอนบอกกับเราวิธีในการดำเนินชีวิตในโลกดุนยาเพราะชีวิตของมนุษย์ของคนที่เป็นมุมินไม่ได้หมายความว่าเรามาอยู่ดุนยาอย่างเดียวตายแล้วแล้วจบกันไม่ใช่ เราต้องเสาะแสวงหาหลายสิ่งหลายๆอย่างที่เราเรียกกันว่าความว่ายำเกรงเนี่ยเอาไปใช้ในกุโบร์ด้วยเอาไปใช้ในโลกอาลัมบารซักด้วยเอาไปใช้ในวันอาคิเราะห์ด้วยเอาไปใช้ในวันกิยามะห์ด้วย แต่ถ้าเกิดว่าวันนี้ในดุนยาเราไม่เสาะแสวงหาอะไรเลยเพื่ออาคิเราะห์ท่านพี่น้องไปในกุโบร์ไม่มีอะไรเลยไปในวันอาคิเราะห์ไม่มีอะไรเลย เขาก็จะตกอยู่ในสภาพของคนที่ขาดทุนท่านพี่น้องที่ศรัทธามั่นต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหลายครับบุคคลที่จะประสบความสำเร็จหน้าที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาท่านพี่น้องจำไว้ง่ายๆมีอยู่3ข้อ ท่านพี่น้องจำไว้ง่ายๆนะครับถ้าวันนี้เราอยากเป็นบุคคลที่มีชัยชนะมีบุคคลที่เป็นบุคคลที่ประสบความสำเร็จหน้าที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาท่านพี่น้องหนึ่ง อัตตักวา ตักวาเป็นอะไรครับเป็นสิ่งที่ไม่ได้หมายว่าพูดง่ายและทำก็ยากไม่ใช่ พูดง่ายแล้วก็ทำได้ด้วยทำได้ด้วยแล้วก็ทำง่ายด้วยการยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาท่านพี่น้องอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกกับเราไว้ในอัลกุรอานหลายอายะห์ที่บอกกับเราว่าถ้าอยากจะประสบความสำเร็จทำยังไงอะวัตตะกุลลอฮะละอัลละกุมตุฟลิฮูน วัตตะกุลลอฮะพวกสู่เจ้าทั้งหลายจงยำเกรงอัลลอฮ์และพวกท่านทั้งหลายจะประสบความสำเร็จนี่อัลลอฮ์พูด นี่อัลลอฮ์พูดด้วยกับตัวของพระองค์เองว่าถ้ายำเกรง อัลลอฮ์การันตี 100% ว่าคนคนนั้นจะประสบชัยชนะและก็ประสบความสำเร็จหน้าที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นความยำเกรงท่านพี่น้องที่ศรัทธามั่นต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหลายครับเราก็จะต้องยำเกรงตามกำลังความสามารถของเราอย่างที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพูดกับเราวัตตะกุลลอฮะมัสตะตอตุม พวกสุเจ้าทั้งหลายจงยำเกรงต่ออัลลอฮ์ตามที่กำลังความสามารถของท่านพี่น้องถ้าท่านพี่น้องสุขไหนก็แล้วแต่มีความอะไร มีอะไรมีภารกิจที่ยุ่งเหยิง มีอะไรมีการเจ็บไข้ได้ป่วยท่านพี่น้องไม่ต้องมาครับ ถ้าเจ็บไข้ได้ป่วยแบบไม่สามารถที่จะมาได้มานั่งฟังคุตบะห์ก็แย่มาละหมาดยืนละหมาดไม่ไหวท่านพี่น้องทำไงละหมาดวันศุกร์ที่บ้านละหมาดซุรีที่บ้านหลักการอิสลามสอนไว้ให้เป็นฉากๆเลยท่านแต่ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสอนบอกกับเราเนี่ยให้เรามาในฐานะที่เรามีความสามารถแต่ถ้าเกิดว่าเรายังไม่มีความสามารถให้ท่านพี่น้องเข้าใจไว้ด้วยว่าคนที่หยุดละหมาดวันศุกร์ยกตัวอย่าง3ศุกร์ติดต่อกันศุกร์แรกไม่มาศุกร์สองไม่มาศุกร์สามไม่มาอัลลอฮฺประทับหัวใจของเขาให้เขาออกห่างจากทางตรงของอิสลามอะไรจะเกิดขึ้น ท่านพี่น้องที่ศรัทธามั่นต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหลายครับ ความสำเร็จของคนที่เป็นบ่าวของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทุกคนหนึ่งยำเกรงต่ออัลลอฮฺให้มากให้เยอะๆตามกำลังความสามารถของเราสองมุตาบะอะลารอซูลิลลาฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม คุณลักษณะหรือบุคลิกของคนที่มีความสำเร็จคือคนที่ยำเกรงต่ออัลลอฮ์สองคือคนที่ปฏิบัติตามสิ่งที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสอนบอกกับเรา อะไรบ้างล่ะครับการดำเนินชีวิตการดำเนินชีวิตของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมถ้าเราไปอ่านประวัติศาสตร์ดูตัวของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมชีวิตของท่านนะท่านพี่น้องเป็นบุคคลที่อะไรครับเป็นบุคคลธรรมดาเหมือนเราและเป็นมนุษย์เหมือนเราและแตกต่างกันอยู่อย่างเดียวนะนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นได้รับวะฮีมาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและได้ถูกแต่งตั้งให้เป็นรอซูลของพระองค์ แต่ท่านนบีคือคนเหมือนเราแต่ท่านนบีสามารถที่จะเอาเวลาอย่างไรเนี่ยท่านพี่น้อง24ชั่วโมงท่านนบีกับ24ชั่วโมงของเราเหมือนกันเลย24ชั่วโมงของบรรดาซอฮาบะห์กับ24ชั่วโมงของเราเหมือนกันเลย แต่เหตุไฉนความยำเกรงของเขาเหล่านั้นกับความยำเกรงของเราในวันนี้ ถึงได้แตกต่างกัน มากมายเหลือเกิน เพราะฉะนั้นท่านพี่น้องที่ศรัทธามั่นต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหลายอยากประสบความสำเร็จไหมหนึ่งยำเกรงต่ออัลลอฮ์อยากประสบความสำเร็จนะที่อัลลอฮ์ไหมปฏิบัติตามท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมประการสุดท้ายท่านพี่น้องที่ศรัทธามั่นต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทุกท่าน อัลอามัลุศศอลิฮ์ ประการสุดท้าย อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงบอกกับเราถ้าอยากจะประสบความสำเร็จท่านพี่น้องปฏิบัติคุณงามความดีคุณงามความดีตามที่อัลลอฮฺว่านะครับไม่ได้หมายความว่าคุณงามความดีตามที่เราคิดเองตามที่เรานึกเองตามที่เราอยากจะปฏิบัติเองตามที่เราอยากจะทำเองไม่ใช่ คุณงามความดีที่นี้นะคือสิ่งที่อัลลอฮ์สอนสิ่งที่อัลลอฮ์ใช้สิ่งที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมทำอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกกับเราว่ายาอัยยูฮัลลซีนาอามานูยาอัยยูฮัลลซีนาอามานุรกะอู โอบรรดาผู้ที่ศรัทธาแล้วทั้งหลายเอ๋ย อัลลอฮ์เรียกร้องก่อนศรัทธาก่อนนะอัลลอฮ์ถึงจะได้สั่งอ่ะถ้าไม่ศรัทธาถ้าไม่รับอิสลามถ้าไม่เป็นมุสลิมไม่ต้องมารุกัว จะเป็นคนพุทธจะเป็นเจ๊กจีนที่ไหนจะเป็นฮินดูศาสนาคริสต์ไม่ต้องมารุกัว แต่ถ้าเกิดว่าวันนี้เราเป็นมุมินเราเป็นมุสลิมเราอามานูอัลลอฮ์ใช้ให้รุกัวรุกัวคืออะไรละหมาด อัลลอฮ์สั่งใช้อะไรต่อให้รุกัวเสร็จเรียบร้อยวัสยูดูละหมาด ถ้าคนไม่ใช่มุสลิมจะไม่ละหมาดวันหนึ่งห้าเวลาไม่ละหมาดไม่อ่านกุรอานไม่ได้มีปัญหาอะไรกับพวกเรา ไปในวันกิยามะห์ไปเคลียร์เองแต่สำหรับคนที่เป็นมุสลิมถ้าอัลลอฮ์เรียกสั่งใช้ให้อะไรครับให้สุญูดสุญูด อัลลอฮ์สั่งใช้ให้รุกัวรุกัว ยังไงต่อวะบูดูร็อบบะกุมอัลลอฮ์สั่งใช้ให้พวกเราทั้งหลายอิบาดะห์ต่อผู้อภิบาลของพวกท่าน เราต้องอิบาดะห์ เราต้องอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ นะครับ วัฟอาลุลค็อยรละอัลละกุมตุฟลิฮูนและก็จงปฏิบัติคุณงามความดีในสิ่งที่อัลอิสลามได้สอนเราถ้าปฏิบัติคุณงามความดีและท่านพี่น้องที่เคารพรักต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทุกท่านครับละอัลละฮุมตุฟลิฮูน อัลลอฮ์บอกกับเราในช่วงท้ายของอายะช่วงท้ายอายะในซูเราะห์อัลฮัจญ์อายะที่77ว่าประสบความสำเร็จ แล้วพวกเจ้าและพวกเขาจะประสบชัยชนะได้รับความสำเร็จณที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะฉะนั้นคงปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าเราในฐานะคนที่เป็นบ่าวของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทุกๆคนเราต้องการปรารถนานะครับที่จะได้รับความสำเร็จณที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในวันกิยามะห์เพราะฉะนั้นหนทางมีบอกแล้ว หนทางมีบอกแล้วทำอย่างไรประสบความสำเร็จทำอย่างไรประสบกับความล้มเหลวมันก็ขึ้นอยู่ที่ว่า ความยำเกรงที่มันอยู่ในหัวใจของเราเนี่ยมันมีต่ออัลลอฮ์ขนาดไหนถ้ามีต่ออัลลอฮ์แบบ 100% เต็มท่านพี่น้องอัลลอฮ์สั่งใช้อะไรเนี่ยเขาจะวิ่งเข้าหาอัลลอฮ์เขาจะอะไรปฏิบัติตามคำสั่งใช้ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างไม่รีรอแต่ถ้าใครคนใดคนหนึ่งก็แล้วแต่ที่มีความยำเกรงต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาลดหลั่นกันมาน้อยหน่อยเวลาอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเรียกร้องก็จะมีความรู้สึกว่าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเมื่อไรก็ได้เมื่อไรก็ได้เมื่อไรก็ได้แต่พี่น้อง ที่ศรัทธามั่นต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหลายครับวันนี้เรามีโอกาสดีกว่าอีกหลายๆคนที่อัลลอฮฺทรงเมตตาให้เรานั้นมาเป็นบ่าวของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราต้องทำวันนี้ให้ดีกว่าเมื่อวานเราต้องทำให้ความเป็นบ่าวในตัวของเรานั้นเป็นบ่าวที่อะไรครับที่มีคุณค่าที่มีคุณค่าณที่ตัวของเราแล้วในที่สุดท่านพี่น้องเรากลับไปพบอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราจะได้รับชัยชนะทั้งในอาลัมบารซักและวันกิยามะห์ผมฝากไว้บนข้อคิดและก็บทเรียนอะกูลุกอลีฮาซาวัสตัฆฟิรุลลอฮะลอาซีมลีวะละกุมวัสตัฆฟิรูอินนะฮูกานะฆอฟารอ